สวัสดีครับ ผมเบิร์ดทอร์นาโดนะครับ วันนี้จะเดินทางมา ดูรถหนึ่งคันนะที่บ้านลูกค้าแถวจอมทองนะครับ เดี๋ยวตามเข้าไปดูกันนะ ว่าวันนี้เป็นรถอะไรนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วก็ ดูว่าเราจะจบการซื้อขายหรือเปล่านะ แล้วก็จะแนะนำนะ ถ้าจบการซื้อขายจะแนะนำวิธีการดูรถการเลือกซื้อรถแบบสไตล์ผมให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองตามเข้าไปดูเลย ตอนนี้มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ รอดูครับ ดูคอนโซลลายไม้นะครับ สภาพนี้มีที่ไหนครับ โอ้โห ดู สวยจริงอะ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับกับรถคันนี้นะครับ ผมเอากลับมาแล้วก็คือ วันนี้ที่ไปซื้อก็คือเป็นคันนี้เลย Kia Carnival นะครับ เป็นตัว GS นะครับ คันนี้เป็นนำเข้าทั้งคันนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวรถเป็นปี สองพันสาม แท้นะ แล้วก็เป็นรถที่ผมใช้คำนี้ว่าในอายุรถ ยี่สิบ ปี ตั้งแต่ผมซื้อรถมานะครับ คันนี้เป็นรถที่สวยที่สุด เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูทุกจุดเลยว่าอะไรบ้างที่สวยนะครับ เดี๋ยวตามมาดูเลยมา ตั้งแต่จุดแรกเลยนะครับ คือ สีรถนะครับ คันนี้สีรถบางมากๆ ไม่มีผุเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าของจอดในร่มตลอดนะครับ แล้วก็มีการเคลียร์สีมาบางๆนะ หัวน็อตไม่มีขยับเลย เดี๋ยวผมแกะให้ดูทีละจุดเลยนะครับ ไฟหน้ามีเหลืองนิดหน่อยนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราคลีนได้นะครับ ตามปีอยู่แล้วนะครับ บอดี้คันนี้ก็ไม่มีชนนะครับ เอ่อจะมีรอยที่ล้อนะครับ ขึ้นเกลือนะ เดี๋ยวผมล้างให้ แล้วก็ คันนี้ผมปัดเงาให้แล้วครับ ล้อเดี๋ยวออกมากริบเลย ยางเสื่อมแล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนยาง เดี๋ยวผม แถมเปลี่ยนยางเปอร์เซ็นต์ให้แล้วกันนะครับ คันนี้ไล่มาดูเรื่อยๆนะครับ บอดี้โดยรวมนะครับ สวยมากๆนะ สียังสวยอยู่เลยนะครับ คันนี้ผมคงไม่ได้ทำอะไรนะ เดี๋ยวแค่คลีนแล้วก็ ล้างทำความสะอาดนะครับ ดูนะครับ ยังสวยอยู่เลยนะ ไม่มีร้าวไม่มีแตก เพราะว่าคันนี้ผมไปซื้อที่บ้านลูกค้ามานะครับ ลูกค้าจอดในร่มตลอด ผมไปเห็นสถานที่จอดนะ เราถึงมั่นใจที่จะเลือกซื้อมานะครับ ต่อไปเราไปดูภายในนะ แล้วก็เรื่องเครื่องเกียร์กันว่าเป็นยังไงลองตามมา เดี๋ยวลองมาดูภายในกันนะครับ อ่า คันนี้ภายในดูนะครับ เป็นสีเทานะ เดิมตั้งแต่ป้ายแดงหนังนะครับ ดูได้เลย มีเลอะเล็กน้อยนะครับ ไม่มีแตกลายงาลายไม้ไม่มีแตกเลยนะครับ อาจจะมีเก่าบ้างนะครับ ขึ้นรอยคราบบ้างเดี๋ยวล้างเอาแต่ว่าถือว่าเป็นรถที่สมบูรณ์ที่สุดเลยตั้งแต่ซื้อมานะ ภายในคันนี้นะครับ เบาะฝั่งคนขับนะ เป็นเบาะไฟฟ้าด้วย ดูผิวหนังนะครับ อันนี้ตั้งแต่เดิมตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ คือสภาพไม่มีแตกไม่มียุบเลยนะ คือสวยมากๆ แล้วที่สำคัญนะครับ ไมล์คันนี้นะ เลขไมล์ แสนสองหมื่นนะครับ ไมล์แท้ๆนะครับ เพราะว่า เจ้าของใช้แค่รับส่งลูกนะ แล้วก็ พอลูกเรียนจบก็ไม่ได้ใช้รถเลยนะครับที่บ้านผมไปดูมามีรถหลายคันนะ ลายไม้นะครับดูสมบูรณ์ไม่มีแตกวิทยุเดิมครบนะครับ เครื่องคันนี้เกียร์คันนี้ดีมากเดี๋ยวเรามา test ให้ดูทีละจุดเลยนะครับ คันนี้ทางเจ้าของมีติดทีวีเพิ่มนะแล้วก็กล้องบันทึกหน้าเดี๋ยวผมจะเคลียร์สายอะไรให้นะครับ หัวใจของรถคันนี้เลยนะก็มีเพิ่มนะดูนี่นะครับ คู่มือรถครบนะครับแล้วก็พวกวิทยุนะแล้วก็การรับประกันนะครับของเกียร์นะครับกุญแจมีครบสองดอกนะครับอ่าแล้วก็มีรีโมทหนึ่งดอกครบนะครับนี่ ตั้งแต่ป้ายแดงเลยครบนะครับ อันนี้พวกรีโมททีวีต่างๆนะครับเราแถมให้หมดเลยนะ อ่าเดี๋ยวต่อไปเรามาลองดูบริเวณด้านหลังนะผมจะให้ดูเบาะทีละจุดเลยนะครับดูนะครับ คอนโซลไม่มีแตกเลยนะสวยมากๆอ่ะ อีกจุดหนึ่งเอางี้ผมให้ดูตรงนี้ก่อนว่ารถมันใช้น้อยจริงๆนะครับ แผ่นขึ้นที่หลังคาเลยนี่นะครับ ดูปุ่มต่างๆไม่มีลอกเลยนะฮะ เนี่ย ตัวหนังสือฟอนต์ชัดคมหมดนะครับไม่มีลอกเลย แล้วก็แผ่นหลังคานะครับไม่มีเลอะเลยนะไม่มีแตกเลยนะครับ คือสวยจริงๆอ่ะคันนี้คือสวยสุดในตลาดแล้วนะครับ อ่าครบหมดเลยนะฮะไม่มีแตกไม่มีแตกเลยแม้แต่ชิ้นเดียวพลาสติกเดี๋ยวไปดูด้านหลังครับ ส่วนเบาะบริเวณด้านหลังนะครับเหมือนเดิมเลยไม่มีแตกไม่มีขาดเลยนะมีรอยนิดหน่อย ผมขายตามสภาพนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราคีนทำความสะอาดให้นะดู นี่นะครับมี ขึ้นมาวางน้ำได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีจอหลังนะจอหลังเดิมมีแอร์แอร์หลังนะครับแอร์ราวมีครบหมดเลยนะครับนี่ นี่นะครับแอร์ราว ดูปุ่มไฟพลาสติกนะครับไม่มีแตกแม้แต่ชิ้นเดียวขนาดโคมไฟยังไม่แตกเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเบาะแถวสามกันต่อนะไป เบาะแถวสามสภาพดีนะแล้วก็ไม่มีรอยแตกสวยอยู่นะครับเต็มระบบเลย คันนี้นะเดี๋ยว เราจะ ไล่เช็คพลาสติกทุกส่วนนะครับอ่าส่วนนี้ด้านหลังนะพวกคอนโซลเปิดนะครับปกติไม่มีอะไรนะครบหมดตัวปรับกระจกครบหมดนะครับชุดลำโพงเครื่องเสียงติดหมดเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ท test ให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อมา ฝาท้ายคันนี้เหมือนเดิมนะรถไม่เคยมีการแกะทำสีนะครับไม่เคยมีการชนหนักนะไม่เคยมีการชนเลยนะครับคันนี้ ตะเข็บทุกอย่างเดิมนะครับ หัวน็อตฝาท้ายเดิมหมดหมดทั้งหมดเลยนะเดิมทั้งหมดเลยมีฟิล์มฟิล์มนะครับฟิล์มรถลอกแล้วเล็กน้อยนะเดี๋ยวผมจะลอกทิ้งทั้งคันเลยมันจะได้ดูใสดูสะอาดนะครับคันนี้นะครับเป็นประตูสไลด์แล้วนะก็เปิดได้ปกตินะครับขึ้นลงสะดวกนะครับ ภายในกว้างขวางนะครับตามสไตล์เกียร์อยู่แล้วนะรางประตูยังสวยอยู่นะครับไม่มีปัญหาอะไรโดยรวมแล้วบอดี้สวยมากๆเดี๋ยวเราไปดูจุดหัวใจสำคัญคือห้องเครื่องแล้วกันนะเดี๋ยวผมพาไปเปิดตอนนี้ผมเช็ครอบคันแล้วนะครับรถไม่เคยมีตำหนิการชนการแกะเลยแม้แต่ ตัวเดียวเลยนะน็อตเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูส่วนตัวห้องเครื่องก็ มีรอยใช้งานนะครับรอยฝุ่นทั่วไปนะไม่มีอะไรเดี๋ยวผมคลีนล้างให้อยู่แล้วนะครับ หัวใจสำคัญของห้องเครื่องนะคันนี้ คานเดิมทุกส่วนนะครับหัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีแกะ น็อตฝากระโปรงไม่มีแกะเลยนะครับสวยมากๆฝากระโปรงเดิมนะครับรถมันวิ่งมาน้อยครับเน้นจอดพวกซับทุกอย่างอยู่ครบนะครับสภาพห้องเครื่องแบบนี้คือสภาพห้องเครื่องรถที่จอดนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่รถที่ใช้ลุยจนเลอะนะ ระบบไฟทุกอย่างใช้ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าที่จอดเขาเป็นในบ้านนะครับ ระบบปิดนะไม่ต้องกลัวเรื่องหนูกัดสายไฟแน่นอนผมเช็คมาหมดแล้วนะครับแบตเตอรี่ทุกอย่างใช้ได้แต่ว่าแบตเตอรี่จะเก่าหน่อยนะแบตเตอรี่จะเป็นปลายปีหกสองนะครับแต่ว่าไฟยังใช้ปกติก็ถึงเวลาอาจจะต้องเปลี่ยนแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทนะครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์นะช่วงล่างผมขับกลับมาจากแถวบริเวณจอมทองมาที่นี่ระยะทางประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลนะครับก็ปกติดีไม่มีอะไรนะครับ แอร์นะผมเปิดให้เนี่ยเต็มเย็นปกตินะครับขับกลับมาแอร์เย็น เครื่องเสียงวิทยุใช้งานได้หมดนะครับ พวงมาลัย multifunction ตรงที่กด เพิ่มลดเสียงตรงนี้นะใช้ได้ปกตินะครับกระจกไฟฟ้าติดหมดนะผม test ให้หมดแล้วนะครับกระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ปกตินะครับไม่ต้องห่วง รถทุกคันที่ซื้อผ่าน BirdTornado นะครับเราเช็คเรื่อง การใช้งานระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็การขับขี่หมดแล้วนะครับแล้วไม่ต้องกลัวนะครับเรื่อง body รถเนี่ยผมเช็คมากๆนะผมซีเรียสมากๆกับการซื้อรถที่ body สวยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Kia Carnival คันนี้นะครับใครที่อยากขายรถกับผมนะรถเก่ารถใหม่ขออย่างเดียวนะครับ body รถสวยผมซื้อหมดนะครับ ทักมาได้เลยในเพจ BirdTornado รถมือสองนะผมไปซื้อถึงที่นะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดทั่วไทยนะเรารับซื้อรถหมดนะครับขอแค่บอกมานะส่งรายละเอียดมาเลยใน inbox Facebook ก็ได้นะครับหรือว่าโทรมาหาผมก็ได้ส่งไลน์มานะครับเราดูเสร็จประเมินราคาใกล้เคียงกันถูกใจนะครับผมก็จะขับรถไปหาซื้อแล้วก็จ่ายเงินสดทันทีนะครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์รถมือสองแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับช่อง Facebook นะครับก็ BirdTornado รถมือสองนะครับส่วน YouTube ก็ BirdTornado นะครับเราจะมีความรู้เกี่ยวกับรถยนต์นะแล้วก็คอนเทนต์เกี่ยวกับการพาไปซื้อรถยนต์แล้วก็เลือกรถยนต์เข้ามาขายของผมนะครับผมเปิดให้เห็นทุกขั้นตอนนะเวลาลูกค้ามาซื้อรถกับผมสบายใจได้แน่นอนอย่างคันนี้ผมซื้อมาผมเปิดให้ดูเลยวันที่ผมซื้อนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมทำความสะอาดเสร็จผมขายเนี่ยก็จะพร้อมใช้เลยนะลูกค้าสบายใจได้เลยว่าที่มาที่ไปของรถผมมันโปร่งใสแน่นอนนะครับ
Birdtornado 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 รถมือสองต้อง Birdtornado รถมือสองต้อง